สวัสดีครับ วันนี้เรามาพักที่บ้านเลยนะ บ้านสวนสุขเจริญฟาร์มแอนด์โฮมโฮมสเตย์ดูวิวภูเขาวิวภูเขา ถ้าจะขึ้นไปนั่งชมวิวก็เนี่ยมีตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นยังไม่ได้เปิดนะนี่มีตู้เย็น
เปิด
ประตูหลังเปิดออกมาก็จะเห็นปุ๊บอ่ะ เนี่ยเห็นวิวสวน
อ่า
นะ เนี่ย ข้างหน้าก็จะมีสระน้ำ เนี่ยมีที่นั่งข้างหน้ามีสระน้ำนั่งวิวชมวิว นี่ทางนี้พระอาทิตย์ตกตรงนี้นะ พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ นี่สวนสวนมะม่วง สวนมะม่วงมะพร้าวเข้ามา เนี่ยสวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้
ราคาไม่แพงด้วย ตอนนี้ไม่อยากกลับเลย
บรรยากาศ บรรยากาศดี น่าจะเป็นที่หลายหลายเจ้าอยู่นะเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง คือว่าย้อนแสง
เนี่ยเห็นแล้วครบแล้วเนี่ย
นะ มี
ก่อนก็ได้
มีมีพนักงานต้อนรับเข้ามานี่แบบ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพักที่บ้านเลยนะ บ้านสวนสุขเจริญฟาร์มแอนด์โฮมโฮมสเตย์นะ เราจะมาเที่ยวไออุทยานแห่งชาติพุเตย พอดีมาถึงที่มันจะค่ำแล้วแหละ เราก็เลยหาที่พักหน่อยก็ได้ อันนี้เพิ่งเพิ่งเปิดใหม่นะเนี่ยเนี่ยบรรยากาศวิวสวยมากเลย บรรยากาศแบบในสวนแบบเหมือนกับมาเที่ยวบ้านเพื่อนมาอะไรวะเนี่ย ทางเข้ามาก็จะเป็นสวนมะม่วง สวนมะม่วงสวนมะพร้าวเข้ามามะนาวโอ้มะนาวเข้ามา ตอนนี้ ที่พักเป็นบ้านแบบ loft มีอยู่แค่สามหลังเองนะอันนี้เพิ่ง เจ้าของบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่เพิ่งเปิดใหม่ เพิ่งเปิดใหม่ข้างหน้าจะมีจะมีสระน้ำเนี่ยสระน้ำ เห็นไหม อันนี้บ้านแบบสวนเลยนะ บ้านสวนสุขเจริญฟาร์มแอนด์โฮมสเตย์
สะอาดมาก
ใช่ อันนี้มีสระน้ำข้างหน้าตามข้างหน้า เนี่ยบ้านแบบ loft สามหลัง เห็นไหม ด้านหลังจะเป็นวิววิวภูเขาวิวภูเขา ถ้าจะขึ้นไปนั่งชมวิวก็เนี่ยมันจะมีจุดชมวิวขึ้นไปนั่งตรงนี้ เดี๋ยวหันมาดูนี่จุดชมวิวตัวนี้นะ เนี่ยถ้าอยากขึ้นไปนั่งชมวิวตัวนี้จะขึ้นไปนั่งแบบชมวิว บรรยากาศสบายๆปึ๊บ บ้านสวนอะไรนะ
ก่อนที่แดดจะหมด
สุข บ้านสวนสุขเจริญใช่ไหมอะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อให้ละกัน
<laughs> จำชื่อไม่ได้จำจำร้านไม่ได้ไปเราเข้าไปดูข้างในรีวิว
โอเค
หลังจากที่เราต่อไปเมื่อกี้ละ มีสามหลังนะสามหลังแล้วมีสระน้ำข้างหน้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวข้างในจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยมีเก้าอี้ ชุดนั่งข้างหน้านั่งเล่นชิวๆเนี่ยเป็นบ้านแบบ loft นะไปเข้าไปดูข้างในบ้านแบบ loft ตืด เชิญเข้าไปดูข้างในนี่เป็นไงปึ๊บ
เดี๋ยวมีแขกเข้ามาด้วยนะ
อ่ะ เข้ามาก่อน ปึ๊บปึ๊บแขกเยอะปึ๊บเนี่ยเข้ามาข้างในปุ๊บเปิดไฟกันนะ จะมีอะไรมีตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นยังไม่ได้เปิดนะเนี่ยมีตู้เย็นมีน้ำมีกาแฟมี เนี่ยมีอันเนี้ย
อ่ามาม่งมาม่าต้มนู่นนี่
เส้น อืม กาแฟโอวัลตินข้าวต้มมีน้ำมีโอเคขยะมีอันนี้อันนี้ที่นอน มีทีวี ทีวีทีวีพัดลมแอร์มีที่ลมแอร์นะนี่เตียงนอน
อืม
ก็โอเคอยู่เตียงนอน ก็มีแบบนี้ มีห้องโถงมีอันนี้มีเครื่องสะดวกสบาย
มีพัดลมด้วย
มีพัดแล้วก็มีกระจกมีเก้าอี้นั่งข้างในนะ มีที่แขวนผ้า นะ ดูห้องน้ำ ดูห้องน้ำนะปึ๊บ นี่พื้นที่รอบนอกนะ ดูห้องน้ำปึ๊บ ห้องน้ำห้องน้ำก็กว้างนะกว้าง
กว้างขวาง
โอเค
อืม
จะมีห้องน้ำแบบชักโครกอะไรชักโครกอันนี้น่าจะเป็นแบบ
ลายสวย
หรือว่าแบบติดเอาติดเอา น่าจะใช่ไหมไม่ใช่
อืม
คือห้องอาบน้ำนะก็แบบมีมีเครื่องปรับน้ำอุ่นทำน้ำอุ่น เครื่องดูดอากาศโอเคนะ
โอเคเลยสะอาดดี
โอเคห้องน้ำห้องน้ำโอเค ปึ๊บห้องน้ำก็โอเค
มีประตูหลังด้วยให้เปิดไปดู
ประตูหลังเปิดออกมาก็จะเห็นปึ๊บอ่ะ เนี่ยเห็นวิวสวน
อ่าเราก็จะเห็น
นะ
บ้านคนอื่น
บ้านสวนสุขเจริญใช่ไหม
อืม
เนี่ยมาปึ๊บ มีอยู่สามหลัง อยู่ข้างๆกันติดกันนี่แหละ อันนี้ล็อกนะ
อืม
หลังล็อก ปึ๊บ
นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่ เอ หนึ่ง
เอหนึ่ง ข้างหน้าก็จะมี มีอะไรมีสระน้ำไปอยู่ข้างหน้า เนี่ย ข้างหน้าก็จะมีสระน้ำ เนี่ยมีที่นั่งข้างหน้ามีสระน้ำนั่งวิวชมวิว ถ้าจะขึ้นไปดูวิวข้างบนไปเราดูวิวข้างบนไหม ดูวิวข้างบนก็ตรงนี้ เนี่ยขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูวิวข้างบน น่าจะเป็น นี่ทางนี้พระอาทิตย์ตกตรงนี้นะ พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ นี่ขึ้นไปดูวิวข้างบน
ที่นี่สัตว์เลี้ยงเป็นมิตรด้วย น่ารัก
มีสุนัขมีแมวอันนี้อะไร น่าจะ ห้องดนตรีเลยไม่ใช่ ห้อง <laughs> ออกกำลังกายฟิตเนส
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เน็ต
นี่ฟิตเนส ใส่รองเท้าขึ้นได้ใช่ไหมได้
หนูถอดแล้วกันเพราะหนูขี้เกียจถอด
ไหมใส่ขึ้นได้ไหม
ไม่หนูถอดไว้เมื่อกี้ไงหนูใส่ยาก
นี่ใส่ขึ้นได้ไหมนะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
จุดชมวิว นะ ชมวิวข้างบน เนี่ยบรรยากาศภูเขานี่สวนสวนมะม่วง สวนมะม่วงมะพร้าวใช่ไหมเข้ามา ไป เนี่ย นี่มองลงไปนี่เป็นที่พัก
อันนี้เขาอีกหน่อยเขาคงจะทำเป็น ลานกินข้าวหรืออะไรสักอย่าง
น่าจะประมาณนั้นนะ คือ นี่โต๊ะแบบนั่งชิวๆนั่งกินกาแฟกาแฟนั่งกินอะไร สบายๆไหมวิวเขาเขา เนี่ยสวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้
ราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญ
ราคาเท่าไหร่นะ
หลักร้อย
อ่าหลักร้อย
ร้อยปลายปลาย
แต่วิวหลักล้านนะขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ดีมาก
เนี่ย ที่พักราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านมากเลยถ้าขึ้นมาเนี่ยเงียบสงบดีนะ เนี่ยแล้ว
ไม่อยากกลับเลยอ่ะเจอเงี้ย
<laughs> เราก็มานั่งดูแบบนี้นะชิลเนี่ยดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้สวยเนี่ยพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ นะ พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้เราก็นั่งดูเนี่ยขนาดนั่งแบบนี้ชิล
อืม โหเจองี้ไม่อยากกลับเลย
บรรยากาศ บรรยากาศดี น่าจะเป็นที่หลายหลายเจ้าอยู่แล้วก็เจ้าหนึ่งก็เจ้าหนึ่ง ใช่ไหม อืม
มีวัวน้อยวัวน้อย
อืม อันนี้ก็อีกฟาร์มหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งเมื่อกี้เราเกือบเลี้ยวเข้าบ้านเขาแล้ว
แต่เหมือนเป็นที่เดียวกันนะเพราะเขาไม่ได้ล้อมอะไรเลยอะ
นู่นไงรั้วแบบเห็นรั้วรั้วเล็กอยู่นู่น ระหว่างต้นอะไรต้นปาล์มต้นอะไรยาวไปนู่น
อืม
อันนี้คือที่ ทิวเขาเป็นลูกๆเลยนะ
ดูดีมากเลยอะในราคาแบบ
อืม
เก้าร้อยกว่าบาทเฉลยเลยเก้าร้อยกว่าบาท
อืม ไป อืม สุดยอดสุดยอดตอนเช้าบรรยากาศน่าจะเย็นน่าจะมีหมอก คิดว่านะถ้าฝนตกนะ
อืม
ฝนตก ไปโอเคไหม เราลงข้างล่างแล้ว เดี๋ยวจะปิดเลย
ลงกัน
ลงปึ๊บ มะพร้าว ปื๊ด พามาชมแล้วข้างบนสวยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติพุเตยต่อใช่ไหม
ใช่
ไปดูว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างอันนี้เราเข้ามาใกล้แล้ว เรามาดูที่พักตรงนี้ ที่พักที่พัก สำหรับคืนนี้ ตอนนี้มีอยู่มีอยู่สองคนที่มาพัก
เรียกว่ามีอยู่หนึ่งบ้านที่มาพัก
อืมก็ยังดีดีอยู่จะได้เงียบได้สงบดีนั่ง
อืม เนี่ยมารีวิวอันนี้หน่อย
อืม ไหน
คืนนี้เราอาจจะเล่นน้ำ
อืม อืม
โอ้
อืม
ใสมากเลยนะคะ
อืม สระน้ำ
มีลึกมีตื้น เดี๋ยวหนูจะมาเล่นคืนนี้
น่าจะเปิดให้หลัง โอ้นี่เป็นปั๊มสำหรับ ปั่นน้ำดูดน้ำเป่าน้ำเนี่ยน้ำจะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม น้ำขึ้นมาตรงนี้ท่อตรงนี้เห็นไหมนู่นเห็นมันขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่
โอ้ดีจังเลยอะ
ตัวนี้ก็จะไหลลงตรงนี้ วนเวียนเข้านี่ก็จะเป็นตัว
เขาดูใช้งบเยอะอยู่นะ
โอ้เปลืองอยู่นะ
มีห้องอาบน้ำด้วยแบบ
อืม ไม่ใช่ห้องอาบน้ำไม่ใช่เหรอใช่ไหมโอ้ที่อาบน้ำอืม
เป็นที่อาบน้ำสำหรับนี่ไงอาบเล่นว่ายน้ำได้
อืม อืมโอเคโอเค สำหรับ
ชอบมากเลยอ่ะ
นะ
มันดูเหมือนแบบบ้านพักตากอากาศ
ถ่ายเข้ามานี้ได้ไหม จะอยู่รุ่นถ่ายวันนี้ ได้ไหมชัดหรือว่าย้อนแสง
เนี่ยเห็นแล้วครบแล้วเนี่ย
นะ อืมโอเคไหมสำหรับนี้ก็ปิดก่อน ตัวนั้นก็น่าจะเป็นที่นั่งที่นั่งกินข้าว ใช่ไหม น่าจะใช่ตัวนั้นเขากำลังปรับปรุงอยู่มีที่ตั้งสรรค์ไป
สวยดี
สำหรับนี้ก็แค่นี้ก่อนปืด ปืด สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนสุขเจริญฟาร์มแอนด์โฮมสเตย์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราขึ้นมาบนเขาเรียกว่าอะไรบนหอคอยใช่ไหมหรือว่าอะไรที่นั่งชมวิว ของ บ้านสวนสุขเจริญ ฟาร์มแอนด์โฮมสเตย์ วันนี้มี <laughs> ลูกค้าที่พักก็น่าจะมีแต่พอเรานะ เนี่ยอันนี้คือที่พักสามหลังเป็นแบบ บ้านล้อมสามหลังมีสระน้ำ ข้างหน้า นี่เราขึ้นมารีวิวข้างบนตอนเช้าเนี่ยเช้าเนี่ย มีมีเขารอบข้างตอนนี้เนี่ยมีไอ้หมอกขึ้นมาแล้วเห็นไหม สายๆมาเลยหมอกขึ้นมาแต่เมื่อเช้าเราขึ้นมาแต่หกโมงเช้านี่หมอกยังไม่ขึ้น พอมาประมาณสักเนี่ยหกโมงหกโมงจากหนึ่งโมงเช้าแล้วเนี่ย หมอกเริ่มขึ้นขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาให้แล้วมองเห็นสวยอยู่นะเนี่ย อันนี้เป็นทิศตะวันตกนะทิศตะวันออกฝั่งนี้ แต่ถ้าจะมาดูเย็นๆตอนเย็นขึ้นมานั่งชิวๆ ตัวเนี้ยนั่งโต๊ะชิวๆตัวเนี้ยเนี่ย นั่งชิวๆชมวิวชมทิศ ตะวันตกดินตัวนี้ก็น่าจะสวยอยู่ เพราะสีแดงตัวนี้ สีแดง เนี่ยตอนนี้บรรยากาศมากดีมากเลยเรามานั่งดู เช้าๆเงียบสงบดี
อืม
สำหรับใครที่จะจะมาพักผ่อนโดยตรงเลยนะ มานั่งพักผ่อนมาชิวๆกินบรรยากาศแบบวันๆอย่างนี้ก็ได้
นู่นฝั่งนู้นก็หมอกเยอะ
อ่า สำหรับเจ้าของพื้นที่ก็เป็นกันเองนะเจ้าของรีสอร์ท คุยเป็นมิตรก็แนะนำนู่นนั่นบางทีก็พาเราไปดูฟาร์มข้างล่างฟาร์มจะมีนี่จะทำฟาร์ม มีอะไรมี มีไก่เลี้ยงไก่ไข่มีห่านมีไก่ไก่งวงเขาเรียกไก่งวงใช่ป่ะบ้าน
ไก่ค่ะ
เดินดูสวน สวนผลไม้อันนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงมีมะม่วงมีมะนาวปลูกไว้ตัวนี้ ตอนนั้นที่ปลูกมาน่าจะเป็นน่าจะเป็นฝรั่ง ต้นฝรั่ง แต่ต้นไม้เยอะ ไม้ผลเยอะนะข้างหลังน่าจะก็จะมีอินทผลัมด้วยปลูก เนี่ย
มีแมวที่มาถูขาตลอดด้วย
อืม มี มีมีพนักงานต้อนรับเข้ามานี่แบบเป็นมิตร ชาวสี่ขาตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย สามสี่ตัวมาเล่นด้วยทั้งวัน เนี่ยดูหมอกกำลังขึ้นเนี่ยเห็นไหมตอนนี้หมอกเต็มเต็มเลยเนี่ย นะ ขาวโพลนเลยเนี่ยเห็นไหม ซูมเห็นไหม ขาวโพลนเลยหันไปฝั่งนั้นนิดนึง ได้ไหมเห็นไหม
พอจะเห็นอยู่
อืม เนี่ยมองด้วยสายตาแต่ในกล้องไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ขาวโพลนเลย
เห็น
ขาวโพลนเลยหมอกตอนเช้าเนี่ย ห่างไกลหมู่บ้านนะ คือบ้านแถวนี้มันจะเป็นบ้านแบบห่างๆกัน ไม่ได้อยู่เป็นกระจุก มันเหมือนกับว่าอยู่ไร่ใครไร่มันประมาณนั้นแหละไร่ใครไร่มันสวนใครสวนมันเนี่ยบ้าน
เงียบมาก
เงียบอืมเนี่ยต่างคนต่างอยู่อย่างวัดก็อยู่โดดเดี่ยว ถ้าจะใครจะไปวัดเนี่ยทำบุญที่วัดก็ต้องนั่งต้องมีมอไซค์นะถ้าเดินไปก็น่าจะไกลอยู่ เนี่ยเพราะว่ามันห่าง เนี่ยเป็นหลังเป็นหลังห่างๆจากวัดทำบุญวัดก็ต้องเดินไป ไม่ไม่ไหวเดินไปไม่ไหวต้องมอไซค์แหละหรือรถ <laughs> เดินไปกว่าจะถึง เนี่ยอยู่ห่างๆ กันนี้เห็นไหม สำหรับเช้านี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ โอเคไหมไปแนะนำตอนนี้เรากำลังรับทานอาหารเช้าจากบ้านสวนสุขเจริญฟาร์ม แอนด์โฮมสเตย์นะครับ นี่คืออาหารเช้าสำหรับวันนี้ ก็กันเองนะ พอดีเรามีเราแค่สองคนที่มาพักวันนี้ เนี่ย นี่มันคือวันนี่คือบรรยากาศข้างหน้า บรรยากาศข้างหน้า อันนี้ก็สระ สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ เออตอนนั้นก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวพักพักอะไร เผื่อเวลาแดดองค์ออกก็ไปรวมกันที่นั่น มีตู้ลำโพงอะไร อันนี้ก็น่าจะกำลังปรับปรุง เนี่ยเรามานั่งอยู่ตรงที่เรา พักวันนี้ ตอนนี้มีเฉพาะเรา อันนี้ก็ด้านเพื่อนข้างๆ แต่ไม่มีเพื่อนบ้านมาพักนะสอง
อืม
สองหลังเลยเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ สมาชิกมา มาต้อนรับ <laughs> ต้อนรับนู่น เพื่อนบ้านสมาชิกต้อนรับลูกบ้านต้อนรับ นั่งรอเนี่ย เนี่ยคืออาหารเช้าวันนี้จะวันนี้ประมาณนี้ มีข้าวผัดมีข้าวต้ม ประมาณนี้ครับเนี่ย
อ่ามีกระเทียมเจียวด้วย
นี่ประมาณนี้แหละ นี่ข้าวผัดข้าวต้ม ก็โอเค แต่ถ้าจะมาตอนเย็นปุ๊บกินข้าวเย็นปุ๊บเนี่ยไม่มีไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีอนาคตอาจจะมี
เออใช่อนาคตอาจจะมีนะ เพราะนี้เพิ่งจะเปิดได้ประมาณปีเดียวใช่ไหม
อืม
เพิ่งจะเริ่มทำปีเดียวคือยังไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็โอเค สำหรับอาหารเย็นปุ๊บเนี่ยต้องหาหามากินเองหรือออกไปกินข้างนอกเอง แต่ยังไงก็ไม่แน่
แต่เขาก็บริการให้อยู่แล้วนะ
ไม่แน่หรอกเขาก็บริการให้บางทีแนะนำมาปุ๊บเนี่ยเอออาจจะสั่งข้างนอกได้แล้วโทรสั่งให้ได้เข้ามาอย่างเมื่อคืนนี้เรามาเมื่อวานเรามา แล้วเขาก็แนะนำให้โทรเขาโทรสั่งให้ จะมีกะเพราอะไรปุ๊บเนี่ยคนรู้จักกันเขาไปรับมาให้ เขาจะมีข้าวให้เพราะว่าข้าวมันหมดเขาเลยมีการหาข้าวมาให้เรา
อืม เจ้าของเป็นกันเองมาก
กันเองมาก ราคาก็อาจจะคิดรวมกับตอนเช้าตื่นเช้ามาอาจจะรวมกับค่าบ้านอะไรค่าข้าวอะไรประมาณนี้คิดรวมกันก็ได้เขาจัดการให้
อืม
นะ แนะนำมาได้เนี่ยบรรยากาศดีตื่นเช้ามามีเขามี เมฆหมอกตอนเช้ามี หอคอยขึ้นไปนั่งดูเมฆเมฆหมอกตอนเช้าตอนเย็นก็ได้ตอนนั้น
อืมจะว่ายน้ำอะไรก็ได้
นะ ว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำได้ แนะนำมาได้ครับเนี่ยก็โอเคโอเคถือว่าโอเคเงียบดีสงบดี หรือว่าเดินดูฟาร์มก็ได้จะมีฟาร์ม
อืม
เลี้ยงไก่ไข่มีไก่งวงมีห่านอะไรตัวเนี้ยหรือว่าเดินดูเนี่ยสวนผลไม้ กำลังจะปลูกกำลังจะโอเคอยู่ นะกันเอง สำหรับนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละโอเคนะครับปึ๊บ